จะมาทำ favorite off นะคะ แล้วทาก่อนนอนนะ คืนนั้นน่ะเล่นเล่นมึงกูพูดตรงๆเลยว่าลูกนี้กูใช้นานแล้วอะเฮ้ยครั้งแรกแล้วมึงทำได้ขนาดนี้ได้ไงแก้มหลับสบายมาก ถ้าไปฉีดสามีระวังสามีหลับเร็วนะคะ ระวังนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อีกเช่นเคยนะคะทุกคนไม่ได้ทำคลิป favorite มานานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยถือฤกษ์อ่ะไหนๆก็แต่งหน้าสวยแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำ favorite of นะคะตื่นเต้นอะทุกคนจะบอกก่อนว่าวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่เป็นสิ่งที่แบบเราใช้จริงนะคะ ใช้ประจำแล้วก็ใช้แล้วต้องชอบจริงอะไรเงี้ยถึงมาพูดได้นะคะ วันนี้แก้มคัดมาหลากหลายหมวดหมู่ หมายความว่ามีทั้งผิวผมหน้าคือเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีลองหลายอย่างเหมือนกัน ถึงแม้ว่าโควิดจะทำให้เราช็อปไม่ได้ใช่ไหมแต่เนี่ยนี่คือใครออนไลน์จะซีจะรออะไร <laughs> ช็อปออนไลน์จริงๆอ่ะของที่ช็อปมาเยอะกว่านี้เยอะมากนะ แต่คัดมาเฉพาะของที่เราชอบจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะมาเริ่มไปที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ แก้มว่าเอาไปเรื่องผิวก่อนละกัน เพราะว่าผิวแก้มเนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดมากนะคะ ก็คือตั้งแต่แก้มออกจากโรงพยาบาลมา แล้วก็กักตัว คือเราแทบไม่ได้ทำอะไรที่ออกแดดเลย หรือไม่ก็ไม่ได้ไปทะเลเลยถ้าพูดง่ายๆเนาะก็ตั้งปฏิญาณตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่เราพักผิวใช่ปะเราก็จะบำรุงนิดนึง ก็เลยไปอ่านรีวิวมาจากจนมาได้น้องเขา อันนี้คนรีวิวเยอะมากเลยอะเพื่อนๆคะคือมันน่าใช้อะมันน่ารักอะทุกคนเห็นปะมันมีความแบบปุ๊กปิ๊กแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมาลองใช้ เอาจริงที่ซื้อเพราะมันมีคำว่าคอลลาเจนด้วยแหละ อ่ะเอาตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ตัวนี้ก็ อันนี้เขาชื่อว่า Glory Collagen Glowy Scrub นะคะ ชื่อนี้เลย คือหลักๆที่ใช้เนี่ย ที่ชอบและซื้อมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นคอลลาเจนที่เหมือนแบบพอใช้ไปแล้วที่ผิวอะมันเป็นการต่ออายุให้ผิว ฟื้นฟูผิวให้ผิวฟู เอาจริงไอ้เรื่องฟูไม่ฟูอะไรพวกเนี้ยสำหรับแก้มอะคือมันเป็นตัวตัดสินใจก็จริง แต่ทำไงเราถึงยังใช้ต่อ เพราะกลิ่นเลยค่ะท่านผู้ชม กลิ่นหอมมาก คือถ้าสมมติส่งต่อผ่านทางนี้ได้นะ จะส่งต่อเลยเว้ย คือกลิ่นมันหอมแบบน้ำหอมแบรนด์เนมอะสครับน้ำเขาจะมีความแบบ อันนี้แอบให้ดูนะ เนี่ยมันจะมีความแบบเม็ดเม็ดเขาจะละเอียดมากเว้ย แบบคือละเอียดมากๆเลยทุกคนเห็นปะถ้าแบบวันไหนที่มีเวลาเนี่ยแก้มก็จะใช้แทนสบู่ไปเลยเว้ย แต่ถ้าวันไหนที่แบบเร่งรีบก็ใช้แต่เฉพาะจุดที่มันสำคัญนะอย่างเช่นแบบข้อศอกหรือหัวเข่าอะไรเงี้ย ก็ถูๆๆนะคะ มันก็จะช่วย พอใช้สครับตัวนี้เสร็จใช่ไหมอาบน้ำมาเสร็จปุ๊บอะก็จะทาเป็นนี้เลยต่อเลย เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเหมือนมันเป็นสิ่งที่เขารีวิวคู่กันอยู่แล้วว่าแบบเป็นคอลลาเจนทั้งคู่อะไรเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคกูก็จะแบบทำเต็มที่กับผิวได้แค่นี้นะ พูดชื่อก่อน อันนี้ชื่อว่า Judy Charlotte Collagen Brightening Serum Judy ถูกแล้ว อันนี้เป็นเซรั่มที่เป็นแบบเจลเนี่ยแก้มชอบอยู่แล้วไง เป็นคนชอบเนื้อแบบนี้ทุกคนปะมันซึมเร็วมาก แล้วกลิ่นอะคือคุณหนูมาก กลิ่นหอมมาก แล้วใช้คู่กันนะคะทุกคนคือสครับก่อนใช่ปะแล้วก็ตามด้วยเนี้ยออกมาคือผิวนุ่มมากเลยเว้ย แล้วก็อ่อนโยนด้วยนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสารให้สีนะคะ เพราะว่านี้จะเป็นเจลใสๆอย่างนี้เลย คือแบบอ่อนโยนนะ ใครผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ย ก็คือใช้ได้เลย เวลาสครับก็สครับทั้งตัวเลยนะ แต่ถ้าหลังไม่ถึงก็ให้คนอื่นสครับให้ได้นะ โรงแรมอีกแล้วอะก็ไปตามกันได้นะคะ อยู่บ้านกรุบกริบเราตั้งปฏิญาณไว้แบบหมดโควิดดิฉันต้องผิวสวยไปทะเลอะไรเงี้ย สรุปก็คือไม่หมดสักทีโควิดอะ เมื่อไหร่โควิดจะหมด พอพูดถึงเรื่องผิวๆเนี่ยเราขอพูดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหมวดหมู่คล้ายๆกัน แต่ก็คนละสัดส่วนกัน อันนี้จะเป็นสบู่นะคะ สบู่อาบน้ำก็เป็นของ Bath and Body Shower Gel นะคะ คือทุกคนจะบอกว่าตัวเนี้ยที่ซื้อเนี่ยเพราะว่ากลิ่นแบบล้วนๆ3อย่างเนี้ยคือแก้มใช้ประจำนะคะ มันเป็นผิวที่ออกมาคือหอมแบบเหมือนไม่ต้องฉีดน้ำหอมอะมันหอมมาก มันเป็นกลิ่นแบบหน้าทะนุถนอม อุ๊ยหน้ากอดหน้าฟัดหน้าขย้ำอะไรเงี้ย แล้วทาก่อนนอนนะ คืนนั้นน่ะเราเล่นเล่นเล่นต้องซื้อซ้ำเลยอีกลิ่นเนี้ย แล้วที่สำคัญคืออันเนี้ยเขามีเชียร์วิตามินอ e ด้วย ก็คือมันจะช่วยให้ผิวของเรามันไม่แห้ง ผิวเราจะไม่แห้งอีดอาร์ตเลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอันคือ มันไม่ได้เหนอะแบบเหมือนจะล้างไม่ออกอะซึ่งอันเนี้ยไม่ มันก็ยังแบบมีความไม่เหนอะไม่เหนียว ความหอมคือเต็มร้อย ขอมาส่วนของผมบ้างนะคะทุกคน ที่ผ่านมาเนี่ยลงทุนไปกับผมเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ผ่านมาที่แก้มฟอก ทุกคนสังเกตดูว่าก่อนหน้านี้แก้มสีผมจะอ่อนกว่านี้เยอะนะคะ ช่วงนั้นคือแก้มฟอกผมเยอะมาก หลังจากที่ฟอกอันนั้นมาก็คือแบบน้ำตาตกใน เพราะว่าผมแก้มขาด ทุกคนเห็นตรงนี้ปะที่มันเป็นเหมือนหน้าม้าตรงเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยคือแก้มไม่ได้ตัดหน้าม้าเลย ไม่ได้สไลด์เลย แต่ผมขาดค่ะทุกคนขาดแบบผมหนูแท้อะทีนี้ก็เลยแบบเครียดมากเลยเว้ย เลยไปอ่านในเน็ตมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็สั่ง sephora อันนี้ก็ออนไลน์มาเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือไปอ่านรีวิวมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออ่านชื่อก่อน เขาชื่อว่า Olaplex Hair Perfector นะคะ เป็น number 3 number 3 number 3 ไม่มี ก็คือเป็นเบอร์ 3 ซึ่ง Olaplex เนี่ยต้องพูดก่อนว่าจริงๆแล้วเขามีหลายเบอร์มากนะคะ ก็มีตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 แต่ว่าแก้มก็อ่านเน็ตมาแล้วก็ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเริ่มใช้อะให้ซื้อแบบเป็นเบอร์ 3 มาก่อน เพราะว่าอันนี้จะเป็นการซ่อมแซมผมที่แบบล้ำลึกที่สุด 1,400 นะอันเนี้ยแพงมาก ตอนมาถึงเนี่ยก็แบบเฮ้ยทำไมมันเล็กจังวะ ทุกคนแบบ 1,400 ซึ่งแบบตอนแรกคือแบบ เปลืองเงินชิบหายแพงก็แพง แล้วก็เลยไปอะลองใช้ดู เชื่อไหมว่าแค่ใช้แค่ครั้งแรกเท่านั้นอะมึงกูพูดตรงๆเลยว่าลูกนี้กูใช้นานแล้วอะอันนี้มันจะไม่ใช่แค่เคลือบผมด้านนอกเว้ย มันจะไม่ใช่แค่ครีมนวด แต่มันจะเป็นตัวที่ไปซ่อมพันธะในเส้นผมมาที่เสียหาย คือถ้าจับแบบเราจะรู้สึกว่าผมมันดูแข็งแรงเว้ย วิธีใช้ใช่ปะคือเขาบอกว่าเราต้องสระน้ำเปล่าก่อน1รอบ ล้างน้ำเปล่า พอล้างน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บ เป่าให้หมาดๆ แห้งๆหมาดๆ แล้วเอาตัวเนี้ยหมักทิ้งไว้เลย กี่นาทีก็ได้นะคะ ขั้นต่ำ15 นาที แก้มหมักประมาณแค่ 20 นาทีพอนะคะ พอหมักเสร็จอะถึงเอาไปสระผมที่ร้านนะคะ เพราะแก้มชอบสระที่ร้านใช่ปะพอไปถึงที่ร้านเขาก็สระปกติของเขานะคะ คือสระผมครีมนวดอะไรเงี้ยตาม step เดิมเลย สิ่งที่สัมผัสได้อะคือมันไม่ใช่แค่นุ่มลื่นทุกคน คือแก้มรู้สึกว่าผมมันเรียงตัวสวยอะคือเราไม่เคยใช้ครีมนวดหรืออะไรก็ตามที่มันแบบเฮ้ยครั้งแรกแล้วมึงทำได้ขนาดนี้ได้ไง จริงๆนะทุกคนลงทุนกับอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ยมันดีกว่าไปจ่ายที่ร้านแพงๆอะไรอย่างงี้เนาะระวังของปลอมนะ เพราะตอนที่แก้มอ่านรีวิวอะมันก็มีคนเจอของปลอมเยอะมากเหมือนกันนะคะ แนะนำว่าไปซื้อ Sephora เถอะเพราะว่าแท้แน่นอน ต่อมานะคะขอมาพูดถึงอะไรที่เป็น item ที่แบบแปลกๆ นี่ค่ะได้น้องเขามาให้ดูหน้าตาก่อนอ่ะอันนี้เป็นของแบรนด์ This Work นะคะ นี่ตัวนี้นะ ชื่อว่า Deep Sleep Pillow Spray นะคะ ทุกคนคงงงว่า เอ้ย คืออะไรคะ อันนี้เป็นสเปรย์ที่ทำให้หลับลึกนะคะ แล้วก็ทำให้หลับง่าย เป็นสเปรย์ฉีดหมอน กลิ่นนะมันจะทำให้เราง่วงแล้วก็เคลิ้มแล้วก็หลับลึกนะคะทำไมถึงอยู่ดีเป็น favorite เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลเนี่ย แก้มก็มีความแบบฉีดหมอนทุกคืนเว้ย แล้วทุกคืนที่ฉีดอะแก้มรู้สึกแก้มหลับสบายมาก เรื่องจริง รู้สึกว่าหลับสบายแล้วแบบ น่านอนอะเดี๋ยวหาข้อมูลให้ฟังนะคะ เป็นสเปรย์แบบธรรมชาติปลอดสารก่อภูมิแพ้นะคะ แล้วก็เขาบอกปราศจากสีสังเคราะห์ ปราศจากพาราเบน ปราศจากน้ำมันแร่นู่นนี่นั่น แต่มันจะได้กลิ่นแค่ตอนที่แบบฉีดตอนแรกอะเว้ย แต่พอเรานอนไปที่หมอนแล้วอะเราจะไม่รู้สึกแล้วว่ามีกลิ่นอะไรอยู่ในตัว แล้วมันก็จะแบบหลับไปเลยอะราคาก็ 1,100 แพงนะคะ แพงเลย แต่ตอนที่แก้มซื้อแก้มก็อ่านรีวิวเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้แก้มแนะนำสำหรับคนที่หลับยากนะคะ รับรองว่าติดใจนะคะ หลับ แต่ว่าถ้าไปฉีดสามีระวังสามีหลับเร็วนะคะ ระวังนะคะ เตือนแล้วนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นลิปมันนะคะ ลิปบาล์มแบบเหมือนเพื่อนนะคะ เพื่อนสนิท
เขาเนี่ยทักส่วนตัวมาแบบว่าแบบเออมึงกูดู vlog มึงมาหลายครั้งแล้วแบบว่าทำไมปากแบบตอนตื่นนอนมึงมันดูอิ่มมันดูแบบมันดูปากสุขภาพดีทุกวันทุกคลิปเลย
ทั้งๆที่จริงๆแล้วแก้มเป็นคนปากแห้งมากนะ ปากแห้งแบบแตกเป็นขุยเลยนะคะ จนแบบมานั่งรู้สึกว่าอ๋อ น่าจะเป็นเพราะแก้มเปลี่ยนลิปนะคะ เพิ่งได้ลองตัวใหม่มานะคะ ช่วงอันนี้ซื้อตอนอยู่โรงพยาบาลเลย แล้วพอลองอ่ะคือปากมันดูอวบอิ่ม มันดูแบบฟูมากๆเลย ใช้ไปเรื่อยๆจนแบบมันบุ๋มอะทุกคน มันบุ๋มลงไปแล้วอะอันนี้นะคะ ชื่อแบรนด์ว่า BioKiss นะคะ Face the Soil คือมันเป็นภาษาไม่ใช่อังกฤษอะแก้มรู้แค่เนี้ย แต่ว่าให้ดูหน้าตาก่อนว่าน้องเขาคืออย่างนี้นะคะ นี่ ตัวเนี้ยมันเป็นลิปบาล์มที่เพิ่มความชุ่มชื้น อวบอิ่ม ทำให้ปากเนียนใสเป็นสีชมพูด้วย แล้วก็
มีส่วนผสมหลักจากไขมันจากพืชที่ช่วยเสริมการซ่อมแซมต้านอนุมูลอิสระแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เนื้อมันดีจริงๆ เพราะว่ามันเป็นความมันที่แบบ มันเคลือบดีมากๆเลยอะลิปมันอะแก้มต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า มันทำให้ปากเราอะณตอนที่ทาไม่แห้งนะคะ แต่ว่าพอแบบลิปมันมันหมดจากปากเราไปอะแก้มรู้สึกว่าความแห้งมันก็กลับมา แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวเนี้ยอย่างที่บอกอะคือมันรู้สึกว่าแบบตื่นเช้ามาปากมันก็ยังมีความอวบอิ่มอยู่ในปากอยู่ดี ทั้งๆที่ลิปมันมันก็ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย อยากแนะนำต่อมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีงบแล้วก็ปากแตกหนักมากๆอะไรเงี้ย ลองไปหาซื้อน้องคนนี้ดู เพราะว่าใช้แล้วปากมันฟูได้ใจแม่เหลือเกิน ต่อมานะคะ ขอเป็นอาหารเสริมบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เคยรีวิวอาหารเสริมสักเท่าไหร่ แต่ว่าที่ผ่านมาคือเหมือนแบบพี่แอมมี่กิติยา เขาก็ออก product ตัวใหม่มาใช่ปะ แล้วก็ส่งมาให้แก้มลองดื่มนะคะ Amari Royally ไม่ใช่ Amary Royal Jelly Plus นะคะ ก็คือเป็นนมผึ้งแบบชง ทุกคนดูหน้าตานะคะอ่ะทำไมถึงมาอยู่เป็น favorite ก็พอมันว่างอะ <laughs> พอมันอยู่บ้านไม่ได้ทำก็กินก็บำรุงอะไรก็ไปเรื่อยนึกออกปะทีเนี้ยเหมือนพอกินแบบหลายๆวันติดเข้าอะแก้มรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเห็นผลและรู้สึกได้ก็คือเรื่องของผิวนะคะ ผิวมันดูใสมันดูฟู นอนน้อยแต่ก็หน้าไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือหลักๆตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของนมผึ้งซึ่งอันนี้ก็มารูปแบบชง แล้วก็จริงๆมันไม่ใช่แค่เป็นแค่นมผึ้งนะ มันเหมือนมันมีคอลลาเจนนะคะ มีวิตามิน B complex วิตามิน C อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง และที่สำคัญคือแก้มชอบตรงที่เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่อ้วน แต่รสชาติยังอร่อย อันนั้นคือสิ่งที่แบบเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ ชงในน้ำเย็นอะไรเงี้ย ปึ้ง แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ ทุกอย่างก็คือจบมันง่ายมาก ก็ไปหาซื้อกันได้นะที่เพจ amary Thailand เนาะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะ ส่วนใหญ่เขาจะจัดโปรโมชั่นเยอะมากนะคะ พวกแบบ2กล่องเหลือ 999 อะไรเงี้ย ไปซื้อได้ มีอย.มีเลขจดแจ้งทุกอย่างครบนะคะ ก็ใครหานมผึ้งอยากลองทานกรุบกริบอะไรเงี้ยลองไปหาซื้อกันได้แนะนำโอเคต่อมานะคะ ก็จะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นปาก เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งตลกอย่าเพิ่งโจ๊กอย่าเพิ่งหาว่าฉันปากเหม็นหรือยังไงอ่ะให้ดูหน้าตาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Dentiste นะคะ ก็ลักษณะหน้าตาทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทำไมถึงมาเป็น favorite ดิฉัน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแก้มเนี่ยมีความแบบเจอคนเยอะอะเหมือนประชุมเยอะคุยเยอะ เราไม่อยากให้กลิ่นอาหารไปโดนเขา คือมันไม่ใช่ว่าปากเหม็นนะทุกคนใจเย็นก่อน ดิฉันแปรงฟัน แต่เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความมั่นใจ มันเป็นเรื่องของความแบบเตรียมตัวอะไรสักอย่างก็ลองมาหลายแบรนด์จนมาเจอ Dentiste น่ะคือรู้สึกชอบมาก เชื่อไหมว่าใช้มาเกือบ10 อันแล้วอะมันดับกลิ่นอาหารได้ค่อนข้างดีจริงๆ หมายความว่าอย่างเวลาอยู่กับลูบี้2คนหรือ3คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องใส่แมสใช่ป่ะอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่อะไรก็ตามเงี้ยเรารู้สึกว่ามั่นใจอยากจะคุยกับเขาหรือนู่นนี่นั่นใครพกอะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมันก็ดูแลตัวเองดี สมมติถ้าเรากำลังนึกภาพว่าถ้าสมมติว่ากูไปเดทแล้วเจอผู้ชายพกอันเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูแลตัวเองดีจัง เราจะไม่รู้สึกว่าเขาปากเหม็นน่ะ ถ้าใครที่แบบเขินอายในการใช้ตัวเนี้ยก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนทัศนคติดูนะคะ ลองพกดู อาจจะลองใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ ถ้าอยากจะลองอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบเชื่อเราก็ไปซื้อตัวนี้เถอะมันดี อันสุดท้ายของเมคอัพนะคะจำได้ไหมก่อนหน้านี้นะคะ แก้มเคยให้ favorite มาสคาร่าให้กับ Lancôme จะบอกว่าพูดเลยก็ได้ตรงๆว่าตอนนี้มันไม่ได้ชอบอย่างนั้นแล้ว ได้ไปลองตัวอื่นๆนู่นนี่นั่น จนไปเจอเฮ้ย ฟังดีนะคะ มันคือ Hourglass Unlock นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นมาสคาร่าที่แบบฉันไปอยู่ไหนมา ตัวนี้คือเป็นมาสคาร่าที่หนึ่งในดวงใจที่หนึ่งในดวงจักรวาลโลกกว้างชอบที่สุดสำหรับคนงบน้อยเนี่ย Maybelline รุ่นแท่งเหลืองอ่ะโอเคผ่านนะคะ อันนั้นนะเลิศแต่อย่างแก้มเนี่ยแก้มเป็นคนตาแบบตามันง่ายมากขนตาแก้มยาวมาก อันนี้ขนตาไม่ได้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาสคาร่าที่แบบมันไม่ได้แบบกันน้ำมากๆอ่ะ บางครั้งอ่ะมันจะไปจุดๆๆๆอยู่บนข้างบน เพราะว่าขนตามันงอนไปโดน หรือไม่ก็หล่นลงมาข้างล่าง แล้วก็จะกองอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย ซึ่งอย่าง Maybelline เนี่ยบางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยมันแพงจริงแต่มันดีมากเลยอ่ะ เพราะขนตาแก้มอ่ะ ทุกคนให้ซูม เนี่ย คือมันงอนแล้วค้างเดิ่งอยู่เงี้ยทั้งวัน สมมติแก้มปัดตอนเช้าตอนเย็นกลางคืนกับกลางดึกเป็นกลางดื่นมึงคิดดูว่ากูผสมได้ยังไงอ่ะ ต้องเป็นคนแบบไหน ตกกลางดึกตกกลางคืนเนี่ย ขนตาก็ยังแบบนี้อยู่ แต่ข้อเสียคือแพงมาก ราคามัน 1,400 บาท แพงจริงๆนะคะ อันนี้บอกเลยว่าแพงแบบต้องปัดในวันที่แบบถ่ายงานอ่ะ ปัดในวันสำคัญอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ากลัวมันหมดนะคะ ก็ต้องใช้ในวันที่เราต้องการแบบความติดทน ความเนี้ยบ ชอบจริงๆ อันเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเป็น favorite ที่อยากจะแนะนำต่อมากๆสำหรับคนที่มีงบ แล้วก็อยากได้มาสคาร่าดีๆ หรือทนๆนะคะ อันนี้ก็ซื้อที่ Sephora เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะสำหรับ favorite รอบนี้ เป็นของที่ใช้จริงนะคะ แล้วก็ของที่แนะนำต่อนี่คือดีจริง หมายความว่าบอกปุ๊บเนี่ยรับรองซื้อใช้เนี่ยต้องถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบไม่มั่นใจตัวไหนที่แบบเอ้ยราคามันดูแพงอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกไปหารีวิวอ่านได้เลยนะคะ รับรองว่าอาจจะเจอเว็บเดียวกัน ก็ลองไปหาอ่านกันดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำ favorite นานจนแบบ มันต้องมีแล้วแหละ เพราะว่าเจอของดีเยอะมากไง อย่างที่บอกเนี่ย พอเจอของดีก็อยากจะบอกต่อ วันนี้ต้องลาก่อน ไปแล้ว เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะทุกคน ราตรีฝันดีสวัสดิ์ ราตรีฝันดีสวัสดิ์ มึงคิดดูผสมอีกแล้ว ราตรีฝันดีสวัสดิ์ หนัก หนักแล้วแหละ
ต้องบำรุงสมองแล้วแหละต้องไปหาอาหารบำรุงสมองแล้วตอนเนี้ย
ไปแล้วค่ะ บาย